ในช่วงต้นศตวรรษที่ 24 มหาตมะคานธีได้นำเสนอแนวคิด อหิงสา หรือการไม่ใช้ความรุนแรงเป็นหลักสำคัญในการต่อสู้เพื่อเสรีภาพของอินเดียจากอาณานิคมอังกฤษ เขาเชื่อว่าความไม่รุนแรงไม่เพียงแต่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคม แต่ยังเป็นวิธีการประท้วงที่ทรงพลังที่สุด คานธีได้ใช้แนวทางอหิงสาไปยังการเคลื่อนไหวอารยะขัดขืน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านอย่างสงบ โดยไม่ใช้ความรุนแรง ในการเดินขบวนเกลือในปี 1930 คานธีและผู้สนับสนุนได้เดินทางกว่า 240 ไมล์เพื่อเรียกร้องให้มีสิทธิในการผลิตเกลือจากทะเล โดยไม่ต้องพึ่งพากฎหมายของอังกฤษที่กำหนดให้ต้องจ่ายภาษีสูง คานธีทำให้ผู้คนตระหนักถึงความไม่ยุติธรรมในระบบ โดยใช้การอารยะขัดขืนในการทำลายสัญลักษณ์ของอำนาจจักรวรรดิ ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่เพียงแค่ทำให้คนอินเดียตื่นตัว แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่น ๆ ใช้แนวทางอหิงสาในการต่อสู้เพื่อสิทธิของตน ยืนยันว่าความรักและความเข้าใจสามารถเอาชนะความเกลียดชังและการกดขี่ได้ ในที่สุด แนวทางนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ และการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในประวัติ